สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขยายพันธุ์ฟักทองด้วยวิธีการตอนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์นะครับ ที่ใช้ก็ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือ ยาเร่งราก บี วัน นะครับ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ สองตัวนี้ แล้วก็มีแอลกอฮอล์กับมีดนะครับ แล้วก็เชือกฟางนะครับ หลังจากนั้นคือยาเร่งราก บี วัน กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะเราก็จะเอามาผสมกัน แล้วก็เอามาคลุกกับขุยมะพร้าวประมาณนี้นะครับ บีบให้หมาดๆแล้วก็ใส่ถุงนะครับ อย่างนั้นมาดูวิธีการตอนกันนะครับ เริ่มแรกก็คือการตอนนะครับก็เราก็จะมีการผ่ากิ่งนะครับ แล้วก็จะเอาไม้ เอาไม้อันเล็กๆนะครับทำเป็นลิ่มเสียบเข้าไปในร่องแผลแบบนี้นะครับ บาดบาดเป็นช่องเลย แบบนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ วิธีการตอนนะครับ ก็ใช้เป็นการผ่ากิ่งแล้วก็เสียบด้วยลิ่มไม้นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เอา หลังจากนั้นนะก็เอาขุยมะพร้าวเข้ามาหุ้มทับอย่างนี้เลยนะอันพอดีผมถ่ายมือเดียวนะลำบากนิดนึงนะเอาแผลฝังไว้ในขุยมะพร้าวแบบนี้นะครับนะแล้วก็มัดเชือก มัดเชือกก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ จนมันออกรากนะครับ เมื่อมันออกรากเสร็จเนี่ยเราจะมีการบากกิ่งเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงนะ ให้รากมันเร่งเร่งและให้รากมันโตเร็วขึ้นนะ เมื่อรากเต็มถุงก็ตัดออกไปปลูกนะครับ ส่วนนี้เป็นกิ่งตอนที่เราตอนไว้นะครับ ดูรากครับ รากใหญ่มากนะครับ ก็น่าอีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ก็น่าจะตัดลงมาปลูกได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิ่งนะครับ รากใหญ่ๆนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นต้นที่เราตัดมาปลูกนะครับ ลงกระถางเนี่ยกำลังเริ่มแตกใบนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นการตัดมาจากกิ่งตอนนะครับ มาปลูกลงกระถาง <coughs> ก็เริ่มแตกใบเหมือนกันครับ ส่วนนี้เป็น ฟักทองที่เพาะใส่ถุงครับ ดูลูกนะ เพาะใส่ถุงแล้วก็เอาลงดินนะครับ ลูกใหญ่มากนะ ก็ วันนี้เราคงขอจบการนำเสนอ การตอนฟักทองไว้เพียงแค่นี้นะเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆที่นำไปลองทำดูนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ